เมื่อมีคนถามคุณว่าคุณเล่นเกมเพื่อคลายเครียดใช่ไหมผมตอบได้เลยครับว่า <laughs> ดูดิเนี่ยไม่หรือว่าผมต้องแปลงร่างอีกรอบอะได้เวลาแปลงร่าง มาแล้วผมจะเอาจริงจริงๆแล้วนะนี่ผมแปลงร่างเป็น Super Potato Man แล้วมาดาวนี่แหละ Super Potato เอ้ยไม่ไม่ต้อง skin นี้ แล้วเหมือนจริงไงประเด็นเอาดูผ้าคลุมเราต้องทำผ้าคลุมให้ลอยด้วยให้ปิวด้วยเอาหนึ่ง <laughs> เวอร์ชันยังไม่โตเฮ้ยดูกล้ามดิผมผมเทียบให้ดูเลยกล้ามผมใหญ่กว่าซูเปอร์แมนอีกอะเอาจริง เป็นไงแน่นกว่าเยอะ <laughs> มาแล้วอุ้ย บินไปแล้ว บินตาม ว้าพอเหอะ คุณทีริผมมาแล้วพอไหมพอไหมเฮ้ยฟิกเลยมันกลัวไงมันกลัวซูเปอร์แมนสุดหล่อเท่เออไม่ใช่ซูเปอร์แมนสุดหล่อเท่คนนี้นี่เอง ปิ้ว <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย บึ้มอุ๊ยไม่ทันโอ้ยโดน slowness flicker ออกไปมีอีโก้เฮ้ยแล้วไม่นะซูเปอร์แมนอย่าอย่าทำลายซูเปอร์แมนเอ้ยอะไรบินผ่าน <laughs> โอ้แม่เจ้ามามาแล้วเอาไวโอเลตแกไม่รอดอะเอ้าเดี๋ยวแต่เฮล บึ้ม บึ้มผักสองอุ้ยแย่แล้วซอยแน่ซอยแน่โอ้มาทำไมหลายโอ้แม่เจ้าสู้เขาชาวไทยทีมของเรายังไม่แพ้ยังเหลืออีกตั้งสี่ป้อมอะ เฮ้ยนั่นมันโจ๊กเกอร์เป็นตัวร้ายดีซีสินะ <laughs> คิดผิดแล้วที่มาเจอกับซุปเปอร์แมวอย่างเราเอาแหละเราจะมาปราบไวรัส Let's go บิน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  ว้าวว้าเมื่อกี้ถือว่า warm เมื่อกี้ถือว่า warm โอเคได้ flick สองอุ้ยหลบแบบดิจิตอลเห็นเห็นท่าหลบเมื่อกี้ป่ะแบบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดินหลบเลยนะเด็กเขาเรียกว่าบินหลบ เฮ้ยโจ๊กเกอร์มันเอาสุด มันบังอาจบังอาจทั้งนะ อยู่ใส่โอ้แมนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฉีด <laughs> What the hell เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฉีดตรงไหนวะน่ะพลังจงมาพลังจงมา ผมว่าผมถนัดแต่ท่านี้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ล้างแล้วทุกคนครับ สไลด์ เอื้อ หลบหลบแบบดิจิตอลโอ้ยไม่เคย <laughs> เห็นเมื่อกี้เป้าเมื่อกี้เห็นเป้า นี่ยังไง นี่ <laughs> มันไม่ธรรมดาจริงซูเปอร์แมนตัวนี้ อุ้ย กำลังจะบึ้มเลยไอหมอนี่นี่มันตัวแก้ทางอย่างชัดเจนนี่แหละคือตัวร้าย อ๋อ นี่แกเป็นตัวร้ายสินะ เป็นตัวร้ายสินะไถเลย ไถเลยเป็นยังไงเล่า เฮ้ย ยูเอยูใจแกไม่รอดแน่โดนโดนอยู่ไหนไหนนี้ใช่ไหม ไหนเอ้าเจ้ยคุณซิวคุณซิวว่าไงผมผมยังไหวอยู่ผมแทงไงผมแทงไง โอ้ยไม่โดนด้วยลมหายใจสดชื่นโอ้ยจุกคุณซิวคุณซิว เมื่อกี้ skill สองติดขื่อใช่ไหม อยากลองเชิงละโอ้โอ้เออฟิกออกฟิกออก ถ่ายพืช เอาเอาเอามาแต่ตัวนั้นน่ะมาแต่ตัวนั้นน่ะคีบไม่เข้านั่นน่ะเอาตายยังไงยังยังไงลมหายใจสดชื่นลมหายใจสดชื่น ลมหายใจสดชื่นไม่ตายด้วยโอ้โหแม่เจ้ามึงถึกอะไรขนาดนั้น โอ้ยตรงนั้นมีเดือดเหรอ นี่ไงเราฝันดีน้อง ยังไง ยังไงเรา ลมหายใจสดชื่นไปสิลมหายใจสดชื่นไปสิรู้ถึกถึกมากอะโอ้ไถไถโอ้โอ้ my god
Oh my God!
ฮึบบึ้ม ได้ข่าวว่ากดอติไปแล้วใช่ไหมหนีไปไหนหนีไปไหน ขอไถหน่อยไปแล้วไปแล้วจ้าเอ้าอย่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าใครเข้าใจไหมโอ้โหเมื่อกี้แบบโคตรมุ่งอะจริง มาดิโคตรถึกอะตอนนี้มาดิ ยังไงมาแล้วโคตรมุ่งอะมาดิโอ้เดือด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 ไม่มี damage ไม่มี damage ถอยก่อนถอยก่อน ทำไรน้อง ทำไรน้อง อุ้ย เหนียวอุ้ยไม่โดนสุดยอด คุณซิลมาแล้วว่ะคุณซิลผมมาแล้วว่ะเฮ้ยแล้ว double kill เข้าให้แล้ว นี่เรา โดนไปซ่าน้องอ้อย บึ้ม บึ้มเอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย แม่งเอ้ย โอเคแทงมันตุยแล้วแทงมันตุย อุ้ยคุณโอเมน ผมมาเร็วโอ้ ฉีดโอ้ยไม่ตายแม่ง สักหน่อยไหมขอฉีดหน่อยขอฉีดหน่อยตรงไหนบึ้ม เอาเอา dark เอา dark เอา dark มันตายสี่แล้วอ่ะโอเค let's go เฮ้ยคุณโอเมนเข้าไปดักเฮ้ยด้านหน้ายูเออุบแล้วเอาสองตัวด้วยแม่ผมเตรียมซ้อนผมเตรียมซ้อนอยู่ ห่างๆยังห่วงว่าจะไหน สักหน่อยไหมเฮ้ยเฮ้ยมันเช็คเหรอ เอาแล้ว มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะสวย มาแล้วจ้ะเอาสักทีเยี่ยมอ่ะป้อมหายแล้ว อืม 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 โอ้แล้วกด skill สองทันพอดีโอ้โหเรียบร้อย เราควรเลิกเล่นดีไหมครับหรือว่าผมควรไปกดคนเดียววะลองกดโซโล่ดูตาหนึ่งเหรออ่ะโอเคได้ นี่ถือกับ ulti มาหาเราเลยอย่างนั้นเหรอนี่แน่อ๋ออุ้ย executed สวยคุณซิล เอ้า what the hell เออ เมื่อกี้ทาร่าโดนป้อมไปกี่เม็ดนะแม่เจ้ากูได้ไปเข้าป้อมเลยนะเพื่อนแอบถ่ายแบบซ้ำแลม เนี่ย ไถ คุณซิล ซิล โหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อนสักทีสักทีเถอะ โอ้กูไทยจะไม่รู้ไทยยังไงแล้ว เอาวันนี้นะเนี่ยโอเคผมรอมันโดดคุณซิลผมรอมันเอา เดี๋ยวเอาดิ โอ้ยเออสวยถ้าจะพยายามขนาดนี้ตายให้ก็ได้นะ ฮึบ ฮึบ โอเคตุยหนึ่ง เอาสักหน่อยไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กระต่ายครั่งกระต่ายครั่ง เอามันเจอ เอาเพนเอาสวยบึ้ม ลมหายใจสดชื่นเดี๋ยวน้องลิส
อนาคตกูก็มืดแล้ว
น้องลิชชี่อ๋อมันยืนเลย <laughs> จะไปไหน ไม่ให้ไปเว้ย อืมมันแรงนะ อืม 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 อืมกระต่ายคลั่งอ่ะอุ้ยอุ้ยซิกแซก เกือบแล้ว อือ เมื่อกี้คือแบบเม้มปากเฮ้ย โอ้ไม่ตุยด้วยเอาสวยครับผมคุณซิว เยี่ยมอ่ะ ไหล ไหลเอาแล้วเหลือทาร่าตัวเดียวเอา <laughs> ไม่ใช่ทาร่าตัวเดียวโอเคยังมีกระต่ายคลั่งอยู่ สุดยอด อืมมันต้องจังซี่ ผมมาช่วยโซแล้ว อืม อืม อืม
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
<laughs> น้องลิศยืนมอบอีกแล้วลิศบอกยืนมอบอีกแล้วกูจะไม่ทนแล้วใช่ไหมฮะยังไงอุ้ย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  อุ้ย ไม่นะ ไม่นะเฮือ โอเคครับผมคุณซิลเฮ้ยระวัง carry เอาคุณซิลรับจบคุณซิลรับจบสวยเอาแล้วยังไงสิอย่าบอกนะว่าเกมนี้เราจะว้าวชนะแล้ว แม่เจ้าหลังจากที่ฟันฝ่ากันมาเนิ่นนานเล่นกับเพื่อนก็แล้วเล่นกับคนดูก็แล้วอ๋อคือผม <laughs> ผมต้องกดโซโล่เหรอ ไม่หมดด้วย <laughs> ดูดิ ดูเป็นไงโอ้ยน่าจัดอนาจัดจัดเลยโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผม Have a good day เด้อเจอกันจ้ะจุ๊บมาไปละ